สวัสดีค่ะ ยาตาเองนะคะ วันนี้ก็พามาชมสวนกันนะ หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนี้นะ อันนี้คือบริเวณสวนของย่านะคะ เขียวไปด้วยต้นหญ้าเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นจุดต่างๆที่ย่าปลูกผักหวานป่าไว้นะคะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานป่าในปีหกสามนะคะ เนี่ย ก็เอามาให้ชมกัน มุมนี้จะไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะคะ อยู่ใต้ต้นผักติ้ว ต้นตะขบ ต้นลำไยนะคะ บริเวณนี้เนี่ย ก็มีพืชพี่เลี้ยงเยอะแยะนะ ส่วนต้นลำไยนี่ร่มจนกระทั่งว่าแดดส่องไม่ถึงนะคะ ส่วนพวกนี้จะอยู่ด้านนอกของต้นลำไยนะ เนี่ย ก็โตประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโตช้านะคะ สำหรับจุดนี้นะ เนี่ย แต่ก็คิดว่าคงจะโตนะคะ เพราะว่าปีกว่าไปแล้ว ตัวนี้จะอยู่ใต้ต้นลำไยนะ สำหรับหลุมนี้ก็จะมีอยู่สองต้น ก็เขียวดีนะคะ รู้สึกว่าเขาเขียวนะ เพราะว่าแดดส่องแทบจะไม่ถึงเลยนะ อันนี้ก็เป็นหลุมที่สองที่อยู่ใต้ต้นลำไยอยู่ใต้จริงๆเลยนะคะ เนี่ย ก็ยังถือว่าเติบโตอยู่นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ นี่ต้นที่ดูต่อไปนี้นี่ไม่สวยเลยนะคะ ไม่โตนะคะ เนี่ย การปลูกผักหวานป่านี่ต้องทำใจนะคะ ปลูกบริเวณเดียวกันต้นสวยก็สวยนะคะ ต้นโตก็โตนะ ไม่โตก็มี เนี่ยอยู่บริเวณเดียวกันหลุมนี้มีสองต้น โตมากเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยจะเห็นว่ามันแตกต่างกันมากนะคะ อีกต้นหนึ่งที่มันโตนะคะ นี่คือต้นนี้นะคะ นี่สูงด้วยนะคะ นี่สูงจนเกือบจะเป็นเม็ดแล้วเนี่ยนะ ก็ยังไม่ได้แตกกิ่งกระโดงอะไรออกมาส่วนต้นนี้นะ ใบขยายใหญ่ ก็ถือว่าต้นเริ่มจะโตนะคะ เนี่ย ก็ถือว่าสวยนะ อย่างบริเวณนี้ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ เนี่ยนี่คือต้นผักติ้วขนาดใหญ่ แล้วก็มีผักหวานป่าที่อายุเป็น ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นร่องนานะคะ เป็นแปลงนะ เป็นแปลงขุดลงไป ย่าก็เอากล้วยหอมทองมาปลูกไว้นะ เมื่อกี้ในแล้งก็เลยไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะ จุดนี้จะเป็นอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของสวนนะ นี่ก็จะมีมะม่วงสายพันธุ์งาช้างแดงนะ ที่ย่าปลูกไว้ เนี่ยกำลังแตกยอดนะคะ เนี่ยงาช้างแดงนะ กำลังแตกยอด นะ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ปลูกผักหวานป่าไว้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยรกมากเลยนะคะ สวนหญ้า เพราะว่าฝนตกไม่ตกหนักสักทีนะคะ เนี่ยอย่างจุดนี้เนี่ยที่หญ้าคลุมๆนี่ก็จะมีผักหวานป่าอยู่หมดเลยนะ หญ้ายังไม่ได้มาเอาออกให้ ตัวนี้จะเป็นโพน โพนตาม ที่ย่าทำขึ้นนะคะ ไม่ใช่โพนตามธรรมชาติ เป็นโพนที่สร้างขึ้น ก็คือซื้อรถดินมาคันหนึ่งให้เขาดำลงนะ ก็ปลูกมะละกอ ปลูกพริกไว้นะคะ เนี่ย ปีนี้เริ่มจะเพิ่งจะเริ่มเอาพริกเอามะละกอมาปลูกเสริมนะ เนี่ย ก็ได้กินนะคะ หน้าแล้งมาก็ยังอยู่นะ ส่วนมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ย่าปลูกผักหวานป่าไว้นะ มุมนี้นี่ได้ดายหญ้าให้เขาแล้วนะ ก็เลยดูรู้สึกว่าโล่งไปนะ นี่ ตัวนี้จะเป็นเกาลัดไทยกิ่งตอนนะ กิ่งนี้ค่อนข้างเล็กนี่ที่ย่าเอามาเนี่ย ตอนมาสองกิ่งนะคะ กิ่งนี้นี่โตแล้วนะคะ นี่รู้สึกโตนะ ก็ปลูกไว้เมื่อแล้งนี่เองนะคะ ประมาณเดือนมีนานะ ที่ย่าเอามาปลูกไว้เนี่ย ส่วนตัวนี้จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะ ก็หายากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้มีแต่น้ำดอกไม้สีทองนะ อันนี้เริ่มแตกยอดออกมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นเพชรบ้านลาดนะ ย่าซื้อมา อันนี้เสียบยอด เพิ่งจะแตกยอดมาครั้งเดียวนะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มติตาออกมาแล้ว ผลิตา ตัวนี้เป็นกล้วยหอมทองเขียวกับกล้วยหอมทองนะ ก็ปลูกไว้ประมาณสี่เดือนแล้วเนี่ย ปลูกมาที่ใบไม่ไหม้สีน้ำตาลเนี่ยก็คือมีหนอนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดเสียบยอดที่ย่าซื้อเอามานะ ก็ปีกว่าๆเกือบจะสองปีแล้วนะคะ เนี่ย ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะได้กินลูกไหม สำหรับสวนของย่านะคะ คืออยากได้ต้นอะไรเห็นต้นอะไรชอบก็หามาปลูกตายไปก็เยอะแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกหลายชนิดนะคะ พืชอีกหลายชนิดที่ย่าไม่ได้ถ่ายมาให้ชม วันหลังจะเอามาให้ชมนะคะ อย่างทุเรียนนี่ก็ตายไปสามต้นแล้วนะคะ ในสวนข้างล่างเนี่ย เนี่ยคือบริเวณรอบๆนะคะ เนี่ย นี่เป็นบริเวณสวนของย่าเองนะคะ เอาถ่ายมาให้ชมในหน้าฝนนะ เนี่ย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ